สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันตอนเช้านะคะ พี่น้องเนาะ กำลังสิทอดไข่กินข้าวค่ะพี่น้อง จัดการเรียบร้อยกำลังจะทอดอ่ะ ว่าจะใส่บักนาวน้ำอ่ะนึกว่าแต่เจ้าของซื้อบักนาวมาไว้ หรือว่ามีอยู่กับประจันเดี๋ยวไปเบิ่งกัน มื้อนี้อันน่ะ บ่มีค่ะพี่น้องบ่มีอันบ่ได้ซื้อมาใหม่ อันเบิ่งข่าวนั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะข่าวเรื่องอ่า อ่าเมียฝรั่งอันที่ชื่ออรไทยเนาะอ่าโคราชนั่นแหละค่ะที่หาย หายตัวไปอันนั้นเนาะ สิบแปดสิบเก้ามื้อแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อากาศมันหนาวค่ะเลยต้องใส่เสื้อแขนยาวขนาดอยู่ในบ้านยังหนาวเลยนี่ สิบแปดสิบเก้ามื้อเนาะเป็นตาสงสาร คือว่า อ่า ได้มรดกจากสามีคนก่อนเนาะค่ะอัน คนสวิตเซอร์แลนด์นั่นแหละ สิบสามล้านเนาะค่ะว่าเดี๋ยวนี้ก็ อันนี้ก็ได้สามีใหม่อ่า มาสองปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนสวิตเซอร์แลนด์คือกันคนนี้เป็นคนที่อ่าจัดการเรื่องมรดกอีหยังให้สุอย่างของของ ของสามีเก่าที่เสียไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาสองปีเนาะ แต่ว่า ก็คือว่า หายไปสิบแปดสิบเก้ามื้อละ อันก็ถ้าฟังถ้าฟังข่าวอยู่เนาะค่ะเพราะว่า เฮาก็เป็นเมียฝรั่งคือกันเฮาก็สงสารเขาเนาะบ่แม่นบ่สงสารเด้ค่ะพี่น้อง ค่ะ นอนนอนน่ะเห็นข่าวขึ้นมายามใดก็อ่า ถามเบิ่งถ้าฟังเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าสิบแปดสิบเก้ามื้อแล้วก็บ่ทันบ่ทันเห็นเขาอยู่เนาะค่ะ อันผู้ผัวก็ ผู้ผัวคนใหม่ก็บอกว่าบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้เรื่องโอ้ยเนาะ แม่ อันสิทอดไข่เจียวค่ะพี่น้องหิวข้าว ไข่เจียวอันใส่พริกสามหน่วย ใส่ชูรสน้อยๆแล้วก็อ่า อิหยังก็ น้ำอิหยังก็ซอสซีอิ๊วขาวเนาะค่ะ จั่งใดก็ ขอให้พ้ออันนั้น เพิ่นเร็วๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เราก็ติดตามข่าวเรื่อยเนาะแล้วก็สงสารเพิ่นนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทอดไข่กินข้าวทอดไข่กินข้าว หิวข้าวค่ะ บ่ได้ใส่น้ำมันหลายน้ำมันนิดเดียว ทอดอ่าไข่สี่หน่วยเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละอยู่บ้านเฮาดีจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง ชีวิตเรียบง่าย <laughs> หลายอย่างก็อันเวลาแฟนมาอยู่ก็ง่ายง่ายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินแล้วก็แล้วเนาะ เวลาอันพ่อใหญ่ดีบ่อยู่เนาะอันก็ ง่ายๆเนาะอันบ่ได้เรื่องมากเนาะ กับข้าวอะไรก็บ่ได้ซื้อมากมายซื้อหมูซื้อไข่มาใส่ไว้ บางเทื่อแม่ก็เอากับข้าวมาแหน่ปลาอีหยังแหน่แบบนี้แล้วก็แล้วเนาะ เนี่ย เอามึงหน้าตานี่อันทอดไข่ หม้อหุงข้าว เพราะว่าอันไฟ ไฟบ้านอันมันมันแบบมันใส่เขาใส่ไฟใส่ไฟเกษตรด้วยเนาะค่ะว่าอันบ่ทันมีไฟใส่ ไฟไฟมันมาบ่ฮอดเนาะ อันก็เลยต้องหุงข้าวอันเนี้ย เพราะว่าอันใส่หม้อหุงข้าวไฟฟ้าแม่นบ่ อ่าเดี๋ยวนี้มันมันไฟมันบ่ถึงหรือว่าจังไดมันก็ คือแบบคล้ายๆหม้อหุงข้าวมันเสีย คอมพิวเตอร์พ่อใหญ่เสียไปเครื่องนึงแล้วค่ะเพราะว่าหย่อนไฟมันบ่พอเนาะค่ะไฟมันดึงอหย่างแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง กินข้าวแล้วก็จะค่อยสิเมียนข้าวไปให้หมาทำได้ แมวเขาก็มีอาหารเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า ทอดไข่เจียวกินข้าวค่ะพี่น้องเดี๋ยวทำเบิ่งหน้าตาไข่เจียวเขาเนาะ อืม เนี่ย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 ค่ะพี่น้องเนี่ย เนี่ย อ่าอยู่บ้านเฮาได้กินนั่นกินนี่ก็มีความสุขเลยค่ะพี่น้อง เรื่องของเรื่องคือ <laughs> ต้องมีเงินใส่น้ำแดงแล้วค่ะน้อยๆเนาะ เพราะว่าไผว่าเงินบ่สำคัญบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันไปอยู่หม้องใดว่าไผว่าเงินบ่สำคัญ หนึ่งอันหาหมอหาหมอ อ่ายารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยอย่างแบบนี้ สำคัญค่ะพี่น้องบ่แม่นบ่สำคัญนะ แต่ว่าคนเฮาก็บ่ได้ต้องการอิหยังมากมายดอกเนาะค่ะพี่น้องนะ ต้องการแค่ว่าเท่าที่เพียงพอก็โอเคแล้วเนาะค่ะ จั่งค่อยเฮาสิมีความสุข แต่คันเฮาอยากได้อีกอยากได้อีกมันก็ คนเฮาก็บ่รู้จักพอมันก็บ่มีความสุขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าไข่เจียวฉันไข่เจียวฉัน แก๊สอันตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่เลยนี่ อ่าบ่ทันบ่ทันเมิดอยู่ ขึ้นบ้านใหม่ เดือนมิถุนามั้งอันว่ากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ธันวามกรา เจ็ดเดือนแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> แม่นอยู่ว่าเฮาบ่ค่อยได้อยู่ใช้หลายแต่ว่าอ่า แม่นอยู่ว่าเฮาบ่ค่อยได้อยู่ใช้ดูแต่ว่าอั่นช่วงที่หมู่เฮาอยู่เฮาก็ใช้ใช้ดูใช้หลายหลายเลยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งไข่เจียวอันเด้อค่ะพี่น้องเด้อไข่เจียวเมียฝรั่ง เนี่ย มื้อนี้ยายสิมากินข้าวนำบ่น้อนี่ปกติยายมากินข้าวตอนเช้านำ คันมื้อนี้เงียบๆคือสิบ่มาแล้วแหละค่ะพี่น้อง <laughs> อยู่ผู้เดียว อันบ่มีหมู่กินข้าวก็กินข้าวบ่ค่อยแซ่บเลยค่ะพี่น้อง บางมื้อก็โทรไปเอิ้นลูกมากินข้าวเป็นหมู่ บางมื้อยายก็มากินข้าวเป็นมื้อเป็นหมู่ แต่ก่อนน่ะพ่อเลาสิออกมาดู๋แต่เดี๋ยวนี้เลาบ่มาแล้ว เลาว่าอันอันเลี้ยงหมากับแมวหลายเลาบ่เลาบ่มักนะคะหมายหมายถึงว่าอั่น เพิ่นบ่มักขี้หมาขี้แมวอะนะพ่อนะ แต่ว่าอันอยู่อันก็เวลามันขี้ อันก็เก็บเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาที่อืมค่ะพี่น้องพี่น้อง อุ้ยไข่เจียวเฮานี่นี่นี่สุขใดเล่าเท่าจะสุข อ่าที่ได้อยู่บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไข่เจียวกินกับข้าวเจ้านี่ข้าวไหม้นี่นี่ค่ะพี่น้องนี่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  นี่ ข้าวปีนี้เม็ดงามงาม อันใดมาตากข้าวอ่า ข้าวอันห้องหลังบ้านนี่เนาะค่ะที่เฮาเอามาสีกินเนาะนี่ห้องหลังบ้าน ข้าวอันใดมาตากข้าวซอยยาซอยย่ายไหมคะปีนี้ <laughs> ตากตากข้าวที่ว่าจะกินนี่นะคะพี่น้อง เนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อย ไข่เจียวเฮาเรียบร้อยแล้วพอแล้วส่ำนั้น บ่ต้องสุกแห้ง สุขใดเล่าเท่าจะสุข การได้อยู่บ้านเราเอ้าเป่าถือบ่ <laughs> มันเป็นความสุขจังหนึ่งเลยค่ะพี่น้องเด้อ อยู่บ้านเฮา บ่ได้เสียค่าเช่าค่ะพี่น้องเสียแต่ค่าน้ำค่าไฟเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันอยู่ต่างประเทศนะ อยู่ต่างประเทศนั่นนะเป็นเดือนนะเป็นเดือน เป็นเดือนมาหาแต่เงินเสียค่าเช่าบ้านค่ะ จีปะทะ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้น เด้อใส่เบิ่งไข่เจียวอันค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ค่ะ คุณน่าคุณน่าเอ้าเจ้า น่ากินบ่ค่ะพี่น้อง อ่ะ ขอโทษขออภัย ทุบใส่ค่อยๆที่สุด จ้ะ มาซิมกัน อืมแซ่บ แอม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  แอมแปลว่าแซ่บ ภาษาสวย อืม อ่ะ อืม ไปกินข้าวกันค่ะพี่น้องอ่ะ ทอดไข่เจียวเนี่ยแหละค่ะบ้านเฮา ไปกินข้าวกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาทักทายพี่น้องแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปหาแม่ทวดอีกเพราะว่าอันเฮ็ดวิดีโอแม่ทวดลงมีแต่คนมักแม่ทวดเนาะย่าทวดอันนั้นเนาะ หมายถึงว่าเขามักเบิ่งคนเฒ่าอหย่างแบบนี้เนาะค่ะการใช้ชีวิตกับคนเฒ่าของคนเฒ่า อันจะเว้าให้ฟังนะคะย่าอันน่ะแข็งแรงแข็งแรงบ่มีโรคบ่มีหยังนอกจากเลาสิไข้เป็นบางเทื่อหรือว่าเจ็บกระดูกกระเดี่ยวแบบนี้เนาะเพราะว่าอายุเลาก็หลายแล้วเข้าเก้าสิบปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปีหน้าเลาก็กลับอ่าเก้าสิบปีแบบนี้เนาะค่ะ เลาแข็งแรงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังอันสิพาไปหาเลาใหม่ค่ะ อ่ะ อันขออนุญาตไปกินข้าวก่อนค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพค่ะ